สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับมีใครขึ้นชกกันบ้าง มวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงเจริญเงินบุรณามวยไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรตรีสิทธิ์เจแดงพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือเป็กปตททองทวีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรเดินดงวาวันทวีพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์คู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรทองหล่อโจนูโวส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับและเพื่อเป็นการป้องกันการถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับและป้องกันการค้นหาคลิปวิดีโอไม่เจอนะครับแนะนำแฟนมวยนะครับให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นแล้วก็จะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอของมุมสังเวียนเลยนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ มวยพักยกราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัวได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับต้องแอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับรับโบนัสสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังครับ สำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับกำลังมองหามวยหูอยู่นะครับผมขอแนะนำนะครับมวยหูเลขเจ็ดสีนะครับโทรศัพท์หรือแอดไลน์ไปที่ ศูนย์ แปด แปด สี่ เก้า สี่ หก ศูนย์ สาม ห้า ครับสู้ได้แน่นอนครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆอยู่นะครับแฟนมวยรอบปูนเสือนี่อดใจรอกันอีกสักนิดนะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงก็คือเจริญเงินบุรณามวยไทยนะครับหรือว่ารถถังเมืองล้านนานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตรีสิทธิ์เจแดงพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงเจริญเงินนี้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่วัยสิบเจ็ดปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่บุรณามวยไทยนะครับมีอาจารย์บุญลานามวยไทยนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีพันตำรวจเอกกฤษนิธิทัศน์พงษ์ธนพัฒน์เมธาพรนะครับเป็นผู้จัดการนะครับของทางด้านเจริญเงินเจริญเงินนี่เป็นมวยประเภทสองการ์ดนะครับคู่ต่อสู้จับการ์ดซ้ายได้ก็จะเปลี่ยนไปใช้การ์ดขวาแทนนะครับเป็นมวยหมัดหนักเปิดเกมนะครับเตะขาต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงอาวุธหนักแรงนะครับต้นๆนี้อันตรายบูสู้ดุดันกาแลกาสวนเลยนะครับฟอร์มก็ถือว่าค่อนข้างดีด้วยนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงเจริญเงินนะครับชนะคะแนนอุดรน้อยออูดอุดรที่ราชดำเนินนะครับหักปากกาเซียนเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกห้าแมมมอสอัจฉริยะประดิษฐ์นะครับที่ราชดำเนินก็หักปากกาเซียนอีกหนึ่งครั้งนะครับล่าสุดนี้ไปแพ้คะแนนนะครับเพชรตรีสิทธิ์เจแดงที่แม่ฮ่องสอนนะครับสามฟอร์มหลังนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับชนะไปสองไฟแล้วก็แพ้หนึ่งไฟครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตรีนี้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับวัยยี่สิบปีฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์เจแดงนะครับโดยมีทางด้านปลัดวิทยาสุรินทร์นะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเพชรตรีนี่เป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเปิดเกมหนักแรงนะครับเตะขาต่อยหมัดฟันศอกเจาะยางรุนแรงนะครับอาวุธหนักแรงต้นๆนี่ถือว่าอันตรายนะครับบูสู้ดุดันกระแลกาส่วนนะครับเป็นมวยประเภทอาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้ต้องบอกว่าอย่ากระพริบตาเลยนะครับอาวุธของใครเข้าจุดโฟกัสโอกาสหลับหล่นลงไปนี่เป็นไปได้สูงทั้งคู่เลยนะครับสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรตรีนะครับมีแพ้คะแนนยอดน้ำเหนือจิตต่อชายทุ่งนะครับที่ลุมพินีหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ที่ลุมพินีนะครับล่าสุดนี้ไปชกที่บ้านเกิดตัวเองนะครับเอาชนะคะแนนทางด้านเจริญเงินบุญลานามวยไทยนะครับที่แม่ฮ่องสอนนะครับสามฟอร์มสุดท้ายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแพ้ไปสองไฟชนะหนึ่งไฟนะครับ ถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนะครับคู่นี้ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเจริญเงินจะได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกนะครับแล้วก็พลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับในศึกช้างมวยไทยเกตเพชรสัญจรไปที่แม่ฮ่องสอนนะครับที่บ้านเกิดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรตรีนะครับชกกันได้สนุกคู่ขี้เบียดไปเบียดมานะครับอาวุธนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับหมดยกนี่ดูไม่ออกว่าใครอาวุธดีกว่ากันนะครับแต่ว่ากรรมการชูมือให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตรีเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเจริญเงินไปนะครับด้วยบรรยากาศนะครับต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีมากๆเลยนะครับฝ่ายล่าสุดชกกันที่บ้านของทางด้านฝ่ายน้ำเงินฝ่ายน้ำเงินเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านเจริญเงินเมืองเจริญเงินบุรณามวยไทยมานะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตานะครับที่เวทีช่องเจ็ดสีสนามกลางๆนะครับก็ดูว่าอาวุธก็ยังน่าจะใกล้เคียงกันคู่ขี้สูสีนะครับแต่ว่ามีการปรับเวทพิกัดอีกสองปอนด์นะครับฝ่ายล่าสุดชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับวันนี้จะพบกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับการเพิ่มเวทพิกัดมาอีกสองปอนด์ก็ดูว่าความได้เปรียบนะครับก็น่าจะมาตกอยู่กับนักมวยที่ได้เปรียบเรื่องรูปร่างได้ตัวใหญ่กว่านะครับนั่นก็คือทางด้านฝ่ายแดงนะครับเจริญเงินดูว่า ได้เปรียบเรื่องสรีระได้เปรียบเรื่องส่วนสูงนะครับได้ใหญ่กว่านะครับได้เปรียบเวทพิกัดนะครับอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสดีๆนะครับที่จะแก้แค้นนะครับเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรตรีสิทธิ์เจแดงไปได้แบบสนุกนะครับคู่เปิดหัวนะครับในมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเจริญเงินบุญล้านนามวยไทยนะครับน่าจะแก้แค้นได้สำเร็จครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือเป็กปตททองทวีนะครับหรือว่าเพชรสมนึกส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเดินดงววันทวีนะครับหรือว่าผู้กองบี้มวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเป็กนี่เป็นนักชกจากจังหวัดยโสธรนะครับวัยสิบเจ็ดปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรสมนึกนะครับโดยมีทางด้านคุณสมนึกต้นโศกนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับทางด้านเป็กนี่เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทเปิดเกมเข่าในเหนียวนะครับเดินปั้มจับตีล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบูสู้ดุดันนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆต้องบอกว่าฟอร์มยังไม่ค่อยดีนะครับสามไฟหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเป็กนี่ก็มีแพ้คะแนนพุทธน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ดนะครับที่ราชดำเนินหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนเพชรพนมลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับที่ลพบุรีนะครับล่าสุดนี้ก็แพ้คะแนนให้กับเพชรพนมลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับที่ช่องเจ็ดสีอีกครั้งนะครับสามฟอร์มหลังนี้ต้องบอกว่ายังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับแพ้รวดทั้งสามไฟเลยฟอร์มดูไม่ค่อยดีนะครับทางด้านฝ่ายแดง ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเดินดงนี่เป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมินะครับวัยสิบแปดปีนะครับเที่ยวนี้มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ราชามวยไทยเกียรติเพชรนะครับมีทางด้านเดียเกียรติเพชรเป็นผู้จัดการเฉียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีทางด้านคุณยุทธพันธ์วันทวีนะครับเป็นผู้จัดการของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเดินดง เพชรเดินดงนี่ก็เป็นมวยขวานะครับครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมขวางหน้าค้ำแทงดันแทงแรงศอกสวนอันตรายนะครับหน้าเสือบรรยากาศก็ดูจะดีกว่านะครับเพราะว่ามาเก็บตัวอยู่ที่ราชามวยไทยเกียรติเพชรนะครับดูว่าอยู่ในสายในเครือข่ายของทีมงานคนจัดทำนิดทำหน่อยนะครับดูว่าบรรยากาศดูได้เปรียบนะครับสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรเดินดงนะครับมีชนะคะแนนเมมมอสอัจฉริยะประดิษฐ์ที่ราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็ชนะนอกยกสี่น็อตใหม่สิทธิ์กำนันเหน่งที่ราชดำเนินล่าสุดนี้สะดุดนะครับแพ้คะแนนให้กับเพชรพนมลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับที่ช่องเจ็ดสีสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี้ชนะไปสองฝ่ายแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งฝ่ายนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเดินดงววันทวีดูจะได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกนะครับแล้วก็ทั้งคู่นะครับแพ้ทางด้านเพชรพนมลูกเจ้าพ่อกุมภกันมาทั้งคู่นะครับทั้งคู่นี่แพ้เพชรพนมมาด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าวันนี้มาชกกันที่ช่องเจ็ดสีนะครับดูว่าบรรยากาศของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเดินดงจะดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าเป็นมวยอยู่ในสายในเครือข่ายทีมงานคนจัดทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับทางด้านเพชรเดินดงวันนี้ดูว่าได้เปรียบเรื่องสรีระได้เปรียบเรื่องส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่าด้วยนะครับอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับวันนี้ก็เลยชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเดินดงวาวันทวีนะครับน่าจะอาศัยความสูงความยาวบวกบรรยากาศดูได้เปรียบนะครับบทเบียดไปแล้วน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเป็กปตททองทวีไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่ที่สองนะครับมวยไทยเจ็ดสีนะครับในวันนี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเดินดงวาวันทวีครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกนะครับแล้วก็เป็นการป้องกันแชมป์ไฟเวทหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เวทีช่องเจ็ดสีด้วยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับเจ้าของแชมป์นะครับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนะครับหรือว่าจำป่าบอนนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับผู้ท้าชิงก็คือทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ครับหรือว่าทอนิยมสุขนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ทางด้านฝ่ายแดงเพชรบ้านไร่นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับวัยยี่สิบสองปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับโดยมีทางด้านเซียนหนึ่งสิงห์มาวินนะครับทัชนนท์คชชาสุวรรณนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเพชรบ้านไร่นี่เป็นมวยขวานะครับเขาอาชีพเลยเขาในเหนียวนะครับเปิดเกมเดินปั้มจับตีล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบูบูสู้ดุดันนะครับเป็นมวยประเภทเข่าในล้วนๆเลยนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงเพชรบ้านไร่นะครับมีแพ้คะแนนพลอยลุ่งเพชรทีเด็ดเก้าเก้านะครับที่ราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนเพชรนำโชคสจโต้งปาจีนนะครับที่ช่องเจ็ดสีนะครับแล้วก็คว้าแชมป์หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ที่เวทีช่องเจ็ดสีมาครองได้สำเร็จนะครับล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนก้าวผจญลูกบ้านใหญ่ที่ราชดำเนินนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงเพชรบ้านไร่ค่อนข้างดีนะครับแพ้หนึ่งไฟแล้วก็ชนะสองไฟนะครับที่หลังๆนี่ต้องบอกว่าฟอร์มการชกของทางด้านฝ่ายแดงเพชรบ้านไร่นี่ฟอร์มสดเลยนะครับมีสะดุดแพ้เพียงแค่พลอยลุ่งเพชรหนึ่งไฟเท่านั้นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นฟอร์มดีมาตลอดเลยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับทับทิมทองนี่เป็นนักชกจากจังหวัดอุบลนะครับวัยยี่สิบสองปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์นะครับจังหวัดนนทบุรีโดยมีคุณสจโดยมีสจสมคิดมากวงนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับ ทับทิมทองนี่ก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องดักเตะดักต่อยแรงนะครับอาวุธเร็วหลักเหลี่ยมดีนะครับเชิงชกฉลาดลงในมีไล่แขนขวางหน้าค้ำแทงดันแทงศอกสวนอันตรายเลยนะครับสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับผู้ท้าชิงทับทิมทองก็มีแพ้คะแนนกล้าผจญลูกบ้านใหญ่นะครับที่เวทีลุมพินีนะครับแล้วก็หายไปประมาณหนึ่งปีเลยนะครับกลับมาในรอบหนึ่งปีนะครับก็โชว์ฟอร์มสวยนะครับชนะคะแนนน้องแชมป์ส่วนอาหารปีกไม้ที่ลุมพินีนะครับล่าสุดนี้ก็ยังโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนเพชรซิงเกิลกบพัสดุพันธ์ภูเก็ตนะครับที่ช่องเจ็ดสีสามฟอร์มหลังนี่แพ้หนึ่งไฟแล้วก็ชนะไปสองไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่ถือว่าใกล้เคียงกันมากแล้วนะครับคู่คี่สูสีนะครับแล้วก็พลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วถึงสองครั้งด้วยนะครับครั้งแรกนี่น่าจะเป็นประมาณรุ่นร้อยปอนด์เศษๆนะครับก็เป็นทางด้านทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ที่เอาชนะคะแนนมาได้นะครับล่าสุดเมื่อสามปีที่ผ่านมานะครับก็ยังเป็นทางด้านทัพทิมทองนะครับที่เอาชนะคะแนนเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินไปได้แบบสนุกอีกครั้งนะครับเรียกว่าสองฝั่งสองครั้งล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันนี่เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับทัพทิมทองที่ดูว่าสถิติจะดีกว่านะครับวันนี้ได้โอกาสมาชิงแชมป์ กับเจ้าของแชมป์อย่างเพชรบ้านไร่นะครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับซึ่งดูแล้วทัพทิมทองนี่เคยอกหักกับเข็มขัดเส้นนี้มาแล้วหนึ่งครั้งนะครับวันนั้นก็เคยมาชิงที่เวทีช่องเจ็ดสีกับนมเปรี้ยวหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับไม่ได้แชมป์นะครับวันนี้เป็นครั้งที่สองที่ได้มาชิงเข็มขัดเส้นนี้นะครับก็ดูว่ารูปเกมก็น่าจะออกมาในรูปแบบคู่คี่สูสีนะครับเพราะว่าพบกันมาแล้วถึงสองครั้งนะครับแต่ผมดูว่าสถิติของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับคมอยู่นะครับเพราะว่าเคยเอาชนะมาแล้วสองครั้งครับวงนอกนี้อาวุธเร็วกว่าอย่างแน่นอนนะครับต้นๆชิงทำก่อนต้นๆออกนำไปก่อนแน่นอนนะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรบ้านไร่จะชนะได้ก็ต้องเป็นท้ายๆนะครับเพราะว่าเป็นประเภทเข่าในเหนียวนะครับคู่นี้ต้อง บอกว่าวัดกันระหว่างนอกกับในนะครับจังหวะฝีมือวงนอกดีอาวุธเร็วอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับทับทิมทองวงในเข่าในเหนียวแน่นทรงแข็งแรงเปิดเกมบูสู้ดุดันก็อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงเจ้าของแชมป์นะครับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนะครับ คู่นี้ต้นๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินออกนำไปก่อนแน่นอนนะครับต้นๆออกนำไปก่อนแน่นอนจังหวะฝีมือวงนอกดูเร็วกว่านะครับชิงทำก่อนนะครับต้นๆนำไปก่อนไปปลายเก็บกันอาวุธดีๆประคองตัวดีๆมีโต้มีเถียงผมมองว่าน่าจะประคองตัวเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินย้ำแค้นไปได้เป็นครั้งที่สามได้สำเร็จนะครับพร้อมกับคว้าเข็มขัดไฟเวทหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์มาคาดเอวได้สำเร็จนะครับคู่นี้นะครับ คู่รองคู่เอกนะครับ ศึกมวยไทยเจ็ดสีสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ครับ มวยพักยกราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัวได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับต้องแอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับรับโบนัสสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังครับ มาต่อกันที่คู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกของรายการนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรทองหล่อโจนูโวนะครับหรือว่าเบิกบานโจนูโวหรือว่าบอยบางนาหรือว่าอันสุขุมวิทนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์หรือว่าศักดิ์หอมสินนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรทองหล่อนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทนะครับโดยมีทางด้านเสี่ยอันสุขุมวิทนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีบอยบางนา มีโจนูโวนะครับเจ้าของ บทเพลงชื่อดังนะครับให้การสนับสนุนเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับเพชรทองหล่อนี่เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับดักเตะดักแทงไล่แขนขวางหน้าดันแทงค้ำแทงศอกสวนอันตรายเลยนะครับสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำฝ่ายแดงนะครับเพชรทองหล่อก็มีแพ้น็อกยกสามนะครับยกพลันชัยนะครับที่นนทบุรีนะครับแล้วก็หายไปเกือบเกือบปีนะครับหายไปเกือบเกือบปีประมาณสิบเอ็ดเดือนนะครับกลับมาในรอบไฟแรกในรอบสิบเอ็ดเดือนนะครับก็แพ้คะแนนให้กับตีโต้หอยหวานโภชนานะครับที่ยโสธรนะครับวันนั้นโดนนับแปดไปก่อนนะครับสุดท้ายก็เลยแพ้ให้กับตีโต้ไปแบบขาดลอยเลยนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับมาแจ้งเกิดได้แล้วนะครับโดยที่เอาชนะคะแนนทางด้านคัมภีร์เทวดานายกเอกอ้ำลิอั้งลิมนะครับที่อตกสามแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงนี่แพ้ไปสองไฟแล้วก็ชนะหนึ่งไฟครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสองคมนี้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวัย ยี่สิบแปด ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับโดยมีทางด้านเสี่ยโจ้อภิชาติแซ่ลิมนะครับนักบินเปรมชัยนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับสองคมนี้เป็นมวยขวาครบเครื่องเตะขวาต่อยขวารุนแรงนะครับไล่แขนคล้องรัดมัดตีรุนแรงนะครับหมัดศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับมีวินาทีทองนะครับสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินสองคมนะครับมีชนะคะแนนเพชรสุขุมวิทบอยบางนาที่ช่องเจ็ดนะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนเพชรเมืองศรีทีเด็ดเก้าเก้าที่ช่องเจ็ดนะครับแล้วก็หายไปประมาณสามเดือนนะครับหลังจากนั้นก็ในรอบสามเดือนกลับมาก็มีแพ้น็อกยกสามกิ่งซางเล็กต่อหลักสองที่ราชดำเนินนะครับแล้วก็หายไปอีกนะครับก็ดูว่าการชกของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสองคมนี่ชกไม่ค่อยต่อเนื่องไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับหลังจากที่แพ้ไป แพ้น็อกยกสามให้กับกิ่งสางเล็กแล้วก็หายไปครับชกไว้ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีหกห้าก็ต้นปีที่ผ่านมานะครับมาชกไฟนี้ก็ยังถือว่าหายไปอีกสามเดือนนะครับดูว่าอาการเคลื่อนไหวของร่างกายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินสองคมนี่ไม่ค่อยต่อเนื่องไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับ ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงเคลื่อนไหวเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่าถึงแม้ว่าจะหายไปสิบเอ็ดเดือนนะครับแต่ว่าสองไฟล่าสุดก็ได้กลับมาหายใจไว้แล้วนะครับแบบว่าต่อเนื่องเลยนะครับก็ดูว่าช่วงหลังๆสภาพร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรทองหล่อโจนูโวจะดูได้เปรียบนะครับจะดูได้เปรียบการยืนระยะก็น่าจะมั่นคงกว่านะครับความเชื่อถือก็ดูดีกว่าด้วยนะครับดูได้เปรียบนะครับของอันสุขุมวิทนะครับความเชื่อถือก็ดูได้เปรียบด้วยนะครับวันนี้บทเบียดไปแล้วก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรทองหล่อโจนูโวนะครับวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์ไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่เอกนะครับ คู่เอกรายการนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับในศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรทองหล่อโจนูโวครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับต้องตั้งการ์ดขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ